รับทราบตามนี้ท่าน 70 เพียง
เอาละครับนะขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่บรรยากาศของชิงล้านนะครับอยู่ที่เต็นท์หลังไฟของแอ๊ดเทวดา วันนี้มาในแนวของยุค90ที่เขาละ
ที่ไหลเดี๋ยวกระเป๋า
ครบ ทุกคนนะครับสลิเปาอาจารย์แอด พญกรรม กาโตะนะครับ
ได้
ไอแว่น <laughs> แต่ว่าด้อมมาเห็นมือ วันนี้ชิงเงินล้านนะครับชิงล้านนะ
น้อยๆเนาะ
ต่ำ60เลยครับ
ไฟเขาไฟแนน
บ้านก็ได้60นะครับ70อยู่บ้าน ปอนแม่ครับ
เขียนมากพี่นุ่ม เขียน
โยโย่
มันต้องตามมารีม ตามเดียว
เทวดามาใส่ในกระดาษ
นี่หรือเปล่า
ใช้นมเนี่ยใช้นมเลย นมเค็มๆรส
บ่เรียน
บ่เด้
แม่เพียกูปล่อยแห้งเลยเนี่ย
ที่จะปล่อยบูอย่างเดียวเลย
อายุ14เอ้ย
ไล่ที่150
แอ๊ดเทวดาอายุ15แล้ว
ว้ายกำว่าเป็นนี่ละ
บอกต้นบอกคือเรื่องขาเด้อ
กายมันขึ้นสั้นๆเนี่ยครับ
โอ้ยกาบกล้วยกำลังขูลงมาว่ะ ไม่ขึ้นมั้ง
เสียบยอดเรียบร้อยนะครับ
อาจารย์มาอาจารย์ หัวด้วย ครับครับ
มาอ่อนแถตัว
ไอ้เจ้าไม่เลยมันสตาร์ทคอยอยู่ก้อนนับเนี่ย
ฮัลโหล เงินอยู่150,000เปิดในแอปนี่ เรียนในนี้บ่เรียนบ่ได้ได้นี่ บ่เรียนบ่ได้ได้นี่บ่เปิดให้
น้ำมัน
บ่เล่นบ่
บ่ปิดหนีซ้ำ นี่นอนหน้าแล้วพยากรรมจะ70,000ซั่นเนาะ80,000ก็150,000
มันเล่นแต่มันเล่นมันได้ขึ้นไหลเลยคือมันบ่เล่นเลย
มันบ่ได้น้องว่านก็บอกดิ
มันบ่เล่นเลย
เจ้าอีแม่เนี่ยดิ
สักไปเฮ็ดหยังมันหลาบไปเลย
ร้อนเลยบ่
คือจะว่าเฮาสิเอาตัวเก่งน่ะนะเฮาก็เก่งอีหลี
ไม่ทานแรงว่าทานสามจุดก่อนเลยเดี๋ยว
400หรอบ่
อืมเอา
ราคาจะไรราคาไหน
ค่าสั่ง
ได้กิน
สิออกฮอด90พุ่นแล้ว
60
หาพี่ด่าแค่นี้
เอาแบบยุค90นี่
บูดูดัน
บูดุดัน พี่น้องจำคลิปที่อาจารย์แอ๊ดปล่อยยุค90ได้บ่นั่นละเขาจะออกว่ารูปลักษณ์นั่นละ การ speed ออกจากฐานนะครับ เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะขอให้มันหมานนะครับ สำหรับแอ๊ดเทวดา ขอให้ได้แชมป์ด้วยเถิด
มื้อนี้ไปแบบวัยรุ่น90เป็นบ่ครับ
แม่นครับสไตล์คอนเวิร์ตแล้วก็
หมวกแม็กก็ใช่ล่ะ
หมวกเสื้อมาในรถบ่
มื้อนี้เปิดหมวกมื้อนี้เปิดหมวก
ครับ
วันนี้เปิดหมวกก็เลย
โอเค เปิดหมวกเลย
สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทานนั่งหน่อยท่อละนี่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตนาบริเวณ
เอาละครับ ต่อไปนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นตรงนี้แล้วก็จะไปหน้าฐานนะครับนี่คือแอ๊ดเทวดานะครับบั้งไฟขวัญใจมหาชนนะครับ
มันหมาน10 บาทซา5 บาทลือขึ้นสูงสูงลงซาซา
คอยลงมา
เอาพอกันหน้าฐานครับแอ๊ดเทวดามันหมานนะ
หนึ่งสองสามไป โอ้ยหมันจังไง
มัดดี
คันผู้หนึ่งมากไรไหมหมันอยู่บ่
มาแล้วครับ เคลื่อนพ้นเข้าสู่ฐานแล้วครับแอ๊ดเทวดานะครับ ทีมงานชุดใหญ่
นี่ก็นี่ผมมีแล้วบัด
เขาก่อนไหนก่อนยังมา
เอาละครับฮอดหน้าฐานแล้วนะครับแอ๊ดเทวดานะแอ๊ดเทวดา
ทาก็ได้แล้วนะครับ
จัดชัดเจนนะครับชัดเจน
แมตช์ชิงล้านนะแมตช์ชิงล้าน
มันเริ่มโวยเริ่มยัง
ฮอดหน้าฐานแล้ว
เอ้ยตอนนี้
ครับผมก่อนที่แม่จูงทองเป็นหนึ่งในบั้งไฟที่เหรียญอึงไข่นะครับ หนึ่งในบั้งไฟที่เหรียญอึงไข่เด้อ นะเพราะว่าต่างคนต่างมาคือว่ามันสิพานคือว่ามันสิดี
เอาละครับแอ๊ดเทวดานะครับแอ๊ดเทวดาส่งต่อแล้วนะครับแมตช์ชิงล้านเด้อนะครับเดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับ
มา
มือหน้าเป็นอาจารย์แอ๊ดนะครับมือหน้าเป็นอาจารย์แอ๊ดนะครับบางนี่ปล่อยแบบยุค90แล้ววะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
แอ๊ดเทวดา
เจ้าขอบ่เจ้าเที่ยวขวดซ้ายหรือขวดขวา มันต้องมีอีกเด้ถ่ายอยู่รถแล้วรอแต่
แอ๊ดเทวดานะครับ100%แล้วนะครับในการติดตั้งหมอกไฟนะครับนี่คือแอ๊ดเทวดา
ครับสำหรับของไฟล้าน ถามเรื่องบอกแล้วเขามาไม่ได้ทำเด้อ
มาลุ้นแชมป์มาลุ้นแชมป์
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตไปบังไฟช่างอมทองเพราะว่าช่างมอตี
เนี่ยกับสนุกขนาดไหนเตรียมไปอ่านหางเรื่องเจ้าหน่อย ฐานีแอดเทวดาแล้วเป็นจอกอฟาร์มเป็นน้องน้ำหวาน รับทราบตามนี้ท่าน
70เพียง
บ่ต้องลังเลท่านบ่ต้องคิดอย่างหลายนะครับ
แอ๊ดเทวดาครับแอ๊ดเทวดา70 400นะมันๆนะ
ไว้เขาท่านจะได้เบิ้งบอกไฟลานไว้ขึ้น
แอ๊ดเทวดาครับแอ๊ดเทวดา
ปัจจุบันแอ๊ดเทวดา จงโชคดี3 2 1 ไป
90ยุค90ที่นี่เลย
ไปเพื่อนแสนเลยครับ สตาร์ทแรงรุนแรงรวดเร็วทันใจ
วิ่ดวนแห้ง
ตามสภาพแล้วไปได้สูงนะครับ
โหดมันห้าแห้ง ก็ คนบอกว่าปล่อยแบบยุค90เพื่อนว่า ปล่อยแบบยุค90นะครับ อาจารย์แอดนะครับ เสียงโหจนๆนะครับ
สูง
แอ๊ดเทวดา
หัวไฟยกเยี่ยม
โหดโหดโหด
การสปีดโตนี่เร็ว ออกคนอย่างเดียว
โหดมันฮาโหดมันฮา เอาลุ้นกันไปครับกับแอ๊ดเทวดา เอาละ
วันนี้บางๆ มากเลยทำไมเบิ่งกันไป เบาดีลงดี
เอาลุ้นกันไปครับลุ้นกันไปกับแอ๊ดเทวดา เบาแห้งเบาแห้ง
ที่ไหนละไปที่ไหนละไม่ทราบ
เอารุ่นครับรุ่นนะเบามากๆเลย
ที่ไหนไม่ทราบ
แอ๊ดเทวดาขนาดปกป้องยังเห็นนะ ธรรมดาไม่ค่อยเห็นบั้งไฟนะ
เลี้ยววัดปากบ่ได้
มันเบามาก มันเบามาก
เป็นคนมาโยงไอ้ความใจเรานี้ พ่อแม่เอ้ยเห็นลีลาวดีน้องกำมาหลายพ่อ
400เดี๋ยวนี้ที่หนึ่ง ถ้า400ตอนนี้ได้ที่
ทำน้องเห็ดจอคอบ่อยากปากอยากเบา
เอาดูเวลาก่อน
400ตอนนี้ได้500
ลีลาวดีนั่งกำมาหลายเอ้ยน้อง
390ผ่านไป
เออ
กับลูกกุญแจตัวนี้บ่ได้มาเบิ่งกันนะลูกกุญแจมอไซค์นั่น
90ผ่านไป
มาเบิ่งมาเบิ่งแม่นบ่
เป็นอะไรแซ่บหมอขึ้นว่า เพิ่นว่าปล่อยแบบยุค90 อาจารย์เลยว่า
เบิ่ง กับผมตามที่ว่าไว้ว่า1 2
เอาสูสีมากๆครับ ต้องออกหาช่องเลยล่ะ
กับพี่น้อง นะ ให้ความสนใจแล้วให้ความสนใจครับ
เอา
3 นาที
สิขึ้นได้บ่
ผ่านมาครับ
สีขามที่หนึ่งได้บ่ตอนนี้สีขาม50ได้บ่ รุ่น500,000ครับตอนนี้รุ่น500,000
โอ้ยเขาก็ประกาศเอิ้นเจ้าอยู่บางหันนี่เดี๋ยวเขาจับสินไฟก่อน
โอ้ยข้ามไหมข้ามไหม
ครับยังทำเวลาอยู่กลางอากาศนะครับ
ป้องข้ามไหม
แต่ลมแล้วไม่รู้เวลาพี่
ตามลงมา เติม ทันครับ
ข้ามไหม
450
450 เท่ากัน
เราว่า ที่หนึ่งกับที่สอง เบิ่งกันเลยท่านในบ้าน
ไม่ป้องที่หนึ่งกับที่สองต้องรวบ
รวบหารสอง
แล้วก็รวบหารสอง
แค่เขาให้หารสอง รวบมาหารสอง
รวบถ้าได้แบบนี้นะถ้าได้แบบนี้นะครับตอนนี้ที่หนึ่งสองค่ายนะครับ
มานี่เบิ่งไปกุญแจรถมอเตอร์ไซค์นั่น
ถ้าจบเท่านี้นะ ไผ่สีทองกับแอ๊ดเทวดา 450 โอ้ยสุดยอด
เขาเอิ้นอยู่บ่หันนี่
วู้ วู้วู้วู้
รางวัลครับเบิร์
นี
ไปสาดแบ่ตก่อนสิมาถ่ายรูปรับรางวัลให้น้อง
ไม่ได้เมื่อหรอกอยู่ดีละเดี๋ยวต้องกินเบียร์ปกป้องละ
กลับขึ้นไป ดีเส้นเลย
รับแล้ว
ไปหาน้องดีเส้นท่าน
น้องชายกลับมาแล้ว
ไป
มาแล้วเขากลับมาแล้วนะเขากลับมาแล้วเอาละครับ ดีใจนำครับกับแอ๊ดเทวดาอุ้ยฝาดโทรศัพท์